จัดเต็มไปเลย จอย บียอนด์ feat แบงค์คอพับเปิดตัวซิงเกิลใหม่สาดเพลงมันวันสงกรานต์เพลงอยากแฉะ สงกรานต์ไม่มีเหงาอีกแล้ว พอนักร้องสาวจอย บียอนด์ชวนทุกคนลุกขึ้นมา dance ปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดเพลงอยากแฉะ featuring นักร้องหนุ่มแบงค์คอพับ เจ้าของฉายา แบงค์เด็กแว้นหัวทอง เจ้าของเพลงดัง แปดสิบเจ็ด ล้านวิว ซึ่งเพลงอยากแฉะเพลงสนุกสุดแกรนด์สไตล์จอย บียอนด์เพลงโจ๊ะสุดพลังเอวต้อนรับสงกรานต์สนุกแบบไม่ต้องกั๊ก
เอ็ม วี วันนี้นะคะก็เป็นจะแตกต่างกว่า เอ็ม วี เอ่อ เอ็ม วี นี่จะแตกต่างกับ เอ็ม วี อื่นก็เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี ทีเนี้ยเจก็เอาแบบวัฒนธรรมไทยมาผสมกับตอนนี้อ่าตอนนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกสงกรานต์สมัยใหม่
ใช่ครับ
เอามา mix กันก็เลยเชิญน้องแบงค์มา feat ด้วยอ่าแกรู้สึกไง
โอ้ยผมตื่นเต้นมากครับ เป็นการร่วมงานกับพี่จอยที่แบบว่าดูจากฉากแล้วก็สนุกแหละครับ แล้วเป็นท่อนแรปครับ เป็นแบบว่าเชิงจีบเชิงหยิกเชิงหยอกครับ ตื่นเต้นครับ ครั้งแรกเลยครับ แล้วก็สนุกตั้งแต่ตอนไปอัดเสียงแล้วครับ ก็โหสนุกแน่นอนครับสงกรานต์นี้
อ๋อ ก็ก็อาจจะไม่ธรรมดาแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าจอย บียอนด์ก็ต้องใหญ่นิดนึง
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
อุ้ยมันไม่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 ถึงอย่าพูดตัวเลข
ครึ่งล้านครึ่งล้าน
ก็แตะๆเนาะ
อะไรแบบนั้น
เออ
ตอนแรกเขาบอกว่าแม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างนะ มามา มารำวงกับหนู
ค่ะอ่า
พอทำไปทำมาเอ้ามีซีนให้เล่นด้วยตกใจ
คือปกติไม่ได้รับ เอ็ม วี
ไม่ไม่ไม่นี่คือครั้งแรกและเป็นคนแรกที่เล่น เอ็ม วี ให้ คือแบบว่ามาแบบไม่รู้เรื่องไง
ค่ะ
แค่นั้นเอง
โดนหลอก
ศิลปินหลาย ๆ ท่านที่เป็นศิลปินเอ่ออันดับต้น ๆ เนี่ย หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ไม่เคยเล่น
ค่ะ
เอ็ม วี ให้ใครนี่เราก็เอ่อลองเชิญมา feat กันเพราะว่าจะอยากให้เป็นประเพณีไทยผสมกับเอ่อฮิปฮอปเดี๋ยวก็เลยเชิญเฉพาะแบบนี่แล้วแบบตัวท็อปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าด้วยน้องจอยค่ะน้องจอยบียอนด์แล้วก็เอออยากร่วมงานด้วยมาสนุกสนานกับน้องด้วยค่ะ
สนุกดีฮะลำท
ค่ะ
ำลำไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าวันนี้ลำเต็มที่เลยแหละนะครับ เพลงสนุกนะฮะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเพลงเนี้ยผมว่าน่าสนใจ
ค่ะ
มีอะไรที่แบบผสมผสานรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวถ่ายวันนี้เสร็จก็จะตัดต่อสามสี่แล้วก็ on วันที่เก้าเพื่อให้ทันสงกรานต์อย่างเงี้ยเผื่อว่าจะเปิดไปเต้นไป dance กันอะไรเงี้ยค่ะก็มีแบบเจ้าพ่อรำวงอย่างเช่นพี่สุขสารนะแล้วก็
อ๋อนี่ไงขออนุญาตข้างหน้าหน่อย
พี่อุ้มสุรชาติมาด้วยก็คือทั้งทั้งเขาเรียกอะไรลูกทุ่ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็รำวงแล้วก็เอ่ออะไร
แรป
แรปผสมผสานเนี่ยค่ะ
ไดีนะดีนะ คือในภาพของเราเป็นส่วนมากจะเป็นออกเห็นแต่ลูกทุ่งมาเล่น
ใช่ค่ะ
แต่พี่น้องจอยเข้ามาในอีกแนวหนึ่ง
ค่ะ
ก็สนุกดีสนุกดี
ค่ะ
เอ่อช่องจอยอน Channel นะคะแล้วก็
ค่ะ
TikTok ไอ จี แล้วก็ Facebook จอยอนนะคะแล้วก็ฝากฝากพี่ๆน้องๆนะคะแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าอะไรโปรโมทด้วยนะ วันนี้ต้องมาฉ่ำกันให้สนุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถน้ำด้วยทุกคนต้องเปียก มีใครเดี๋ยวน้องเขาเต้น
อ่า
ถูกว่าพี่จอยเต้นให้ดูเลย
ไม่ยังไม่เห็นเลยเขาไปซ้อมกัน
อ๋อ
ไม่ว่างเลยคิวแน่นมาก
ฝากด้วยครับเพลงใหม่เพิ่งปล่อยไปด้วยกันเอ่อชื่อเพลงว่าเบิ้ลหาอะไรครับ
ค่ะ
ในช่องแบงค์เด็กแว้นหัวทองหรือแบงค์คอพับครับ
เออแฉะ
ชื่อเพลง
แฉะแฉะ
แฉะไม่ชื่อแบบเปียกแน่นอนแฉะ
เปียกค่ะเปียกเปียกน้ำนะคะ ไม่ได้
รับรองแฉะแน่นอนค่ะ
ไม่ค่ะ
ก็จอยๆเนาะ
ไม่เพราะว่าถ้าเราเอ่อตั้งความหวังไว้อะมันก็จะแบบแต่นี่เราไปชิวๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็เป็นเพลงสวรรค์เนี่ยเขาให้มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้าไม่ได้ก็คือทำไปเรื่อยๆขอให้เรามีงานคืนทุนในการที่จะซื้อเพลงแล้วก็จะลงทุนไปได้ไปงานก็ดีใจแล้ว แต่ถ้ามันทะลุเนี่ยถือว่าโชคดี แต่ทุกครั้งก็คือได้คืนนะเออก็ก็เริ่มเริ่มค่ะเริ่มเริ่มมีคนรู้จักจอยอนตอนแรกก็ไม่มีตอนนี้ก็เริ่มแบบมีคนไปป้ายแล้วก็ไปรายการแล้วก็มีเอ่อ งานเข้ามานะคะหนังละครอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเราได้กลับมา